มาอีกแล้วค่ะ รถขุดเข้าใหม่ มาจากญี่ปุ่น พอมีรถเข้ามาใหม่ก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูมาชมนะคะ แล้วเป็นรถของอะไร แบรนด์อะไร ขนาดกี่ตัน เดี๋ยวรอชมกันเลยค่ะ เป็นแบรนด์คูโบต้าค่ะ รุ่น ยู สี่สิบ หก ทุกคนจะทราบอยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนเป็นตัวท็อปและตัวใหม่ด้วยนะแล้วไม่ว่าจะเป็นระบบภายในข้างนอกทุกอย่างของเขาเนี่ยก็คือแบบมันก็ค่อนข้างที่จะดีขึ้นแล้วนะคะ ดีมากๆ การทำงานก็จะเร็วขึ้น การประหยัดน้ำมันก็จะดีขึ้น มาดูใกล้ๆนะคะ นี่อย่างตัวนี้นะคะเขามาพร้อมใบมีดดันดินเห็นไหม ไว้แบบเป็นตัวดันดินหรือเป็นตัวค้ำรถนะคะ ให้รถนั้นได้อยู่มีความคงทนในส่วนของแท็กเหล็กหุ้มยางแน่นอนอยู่แล้วว่า มันดีตรงไหนดีตรงที่เวลาเราไปขับที่หน้างานที่เป็นปูนแบบนี้อย่างตรงนี้ใช่ไหมที่เห็นเป็นปูนเนี่ยก็จะจะไม่ได้เสียหายอะไรเนาะก็ดูจากสภาพภายนอกก็รู้ได้เลยว่า ยางเขายังใช้การใช้งานได้ค่อนข้างที่จะดีมาต่อนะคะ ภายในบ้าง นี่ภายในก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่กว้างขวางทุกอย่างครบหมดเลยนะคะอ่าภายในก็กว้างเดิมๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ นี่เป็นไงคะ ในส่วนของท้าย รถขุดกันดีกว่านะคะอ่านี่เราเปิดให้ดูกันเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวปั๊มเอ่ยกรองเอ่ยเครื่องเอ่ยทุกอย่างเนี่ยเป็นเดิมๆจากญี่ปุ่นก่อนเน้นย้ำนะคะว่าเดิมจากญี่ปุ่นแต่สภาพเขายังคงดีอยู่ บางทีอาจจะมีรอยบ้างอะไรบ้างก็เป็นปกติที่เป็นมือสองเนาะแต่ไม่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะทุกๆคันที่นำเข้ามาเนี่ยสหเครนของเราอ่ะก็มักจะดูแลแล้วก็เลือกเอ่อเรียกว่าเลือกกันมาตั้งแต่ตอนญี่ปุ่นอยู่แล้วนะคะ พอเข้ามาที่ไทยเนี่ยทุกท่านก็จะได้รถออกไปแบบสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะคะ แนะนำนิดนึงว่าเรามีจัดไฟแนนซ์ในนามนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาด้วยนะคะ ดอกเบี้ยถูกมากมาหาเราได้เลยที่สหเครนออคชั่นกมห้าสิบสี่ถนนบางนาตราดขับเลยโรงไฟฟ้าบางปะกงมาสองกิโลก็จะเจอร้านสหเครนของเราหรือว่าจะเข้ามา test รถหรือติดต่อมาทางเป็กกี้ก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หก หก นะคะเป็กกี้ยินดีต้อนรับมากๆค่ะ ขอให้ติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย